สวัสดีครับพบกันอีกครั้งกับลูกพระเจ้าตากไทยอาร์มี่นะครับคลิปนี้เรามากินขนมจีนครับนะครับ
ช่วยอะกับช่วยอะกับช่วยอะ
ซื้อมาสองถุงครับ
ฮะเขาน้องบอก
อันนี้เป็นลูกมะเดื่อนะ
น้องที่ไหน
นี่เป็นลูกมะเดื่อ
น้องเจ็ดปี
ไปกินกับปลาร้าสับกินกับขนมจีนครับ
อืม เป็นอะไรไหมเดี๋ยว นายอามอยู่ไหมนายอามอยู่ช่วยไหม
อันนี้อะไรเลย
อ๋อ
โอ้
นายอามอยู่บ้านไหม
ขนมจีนครับลูกถุงหนึ่งนิดเดียว แค่นี้
เดี๋ยวให้นายอามไปอยู่ด้วย
ครึ่งหัว
อีกแล้วเห็นไหม
ครึ่งหยิบ
ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยเรื่องนี้ของการคืน
สามสิบบาท ซื้อมาสองถุง
เรื่องนี้ของการคืนนี้ของการคืนได้ยินไหมว่าเรื่องนี้ของกัดคืนไม่ยอมทำตามคำสั่งในเรื่องนี้
ถุงละสามสิบบาท มาเดินมานี่นิดนึงป่ะ
ครับจ้า
เดินมานี่แป๊บนึง
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ดูกล้องให้จ่าหน่อยมีกล้องไหม
จงแล้วจ้ะ
ไปเลย
ไหนนี่แล้วตรงแล้วเอ็นหน้าชัดแล้วรอเลย
ว่าไอ้ฟิล์มไปไหน
ไม่รู้อ่ะ
ว่าไปฆ่าเป็ดฆ่าเป็ด ไปฆ่าเป็ดใคร ใครไอ้ฟิล์มฆ่าเป็ด
อ๋อ อ๋อ
ซื้อน้ำยามาสองอย่างครับ น้ำยาป่ากับน้ำยากะทิ สองถุงถุงละสามสิบบาท กินด้วยกันนะครับ ขนมจีน ฝนตกครับ
เหรอ
ข้างนอกฝนตก
ยังจะปากแข็งอีกนะ ยังจะปากแข็งอีกนะ
มีไข่ต้มนะครับ กับข้าวมื้อเลี้ยงครับ ไข่ต้ม
สอง โอ้ โหปากแข็ง ดื้อ
น้ำแก้วดิ
ครับจ่าน้ำแก้วครับ
อ่า ใจ
รู้แต่จ่ากินไม่เบื่อผมเลย
นี่กินเพื่ออยู่เนี่ย
อยากขนมจีนนี่จ่าซื้อมาตอนนั้นนะ อีกแล้วเห็นไหมอีกแล้ว
เห็น เห็น
ปากแข็ง
วันนั้นมึงไปไหนกันเห็นขับเห็นมึงไอ้ นอนหลับในรถอยู่ ถ่ายรูปลงเฟซ นานอาปังนะ
กับใครอะ
กับผู้หญิง
โอ้ไปกรุงเทพ
มึงแน่นอนมากเลยผู้หญิงขับรถแล้วมึงนอนหลับเฉยเลย
ฮะ ป้านเลยจ้าผมนอนข้าง
อืม
โอ้ดังแล้ว โอ้กูเห็นหลายคนแล้ว บอก
ไอเทนบอกเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูไอ้บ่าวอ่ะมึงเห็นหูข้างเดียวมึงรู้ได้ไงเป็นไอ้บ่าวอ่ะ
อยากจะถามว่า ถามว่าพี่ไปไหนวันนั้นอ่ะ
เห็นเนี่ยเห็นแค่หูข้างเดียวมันรู้ว่าเป็นไอ้บ่าว
ไอ้ที่ถ่ายรูปไอ้ที่ยังไม่ถ่ายรูปได้ลงเฟซ ที่พี่หลับอ่ะ ที่บนรถอ่ะ โอ้รู้ตัวประเทศแล้ว
อืม
เลยอาจารย์ลองดูดิ
อะไร
เกย
ฮะ
เกยเกยเจียงเกย เจียง เจียงเกยเจียงเกย
มึงกินไหมเนี่ย
โอ้โหผมไม่จ่ายยิ้มก็พอแล้ว
คนครึ่งของจ่าเขาได้เนี่ย
ไหนเจียงเกยเจียงเกย
เสียงทูนอย่างว่าเสียงทูน
โอ้เจียงมูเหรอ
ทูนบอดี้ที่เบน
ไม่ได้อะ
เดี๋ยวจับ
อืม
เดี๋ยวพี่ดูนี่ กินอะไรไม่เคยชวน
กินไหม
ไม่ทันแล้วเลย
คนละครึ่งของจ่า
ไหนอะ แค่นี้ มาถึงชวนผม ผมเป็นจ่ายกินได้ผมก็สบายใจแล้ว โอ้
อืมอืม
แล้วจ่ายเรียกผมทำไมเมื่อกี้
ก็เรียกมากินนี่แหละฮะ
นี่จ่ายอิ่มแล้ว
เนาะ
เดี๋ยวผมก็โตนะ
อืม
โอเค
มามากินในปลาคนละครึ่งมา
แล้วจะไปลักไก่ไปจากโรงเลี้ยงอีก
อืม
สอง
นี่อะไรลูกอะไรกินได้ไหมนี่
ไม่ดีกว่า
ลูกปีตาโกรัส เธอเธอ เธอมากินข้าวกันมา
จะไม่เห็นที่ว่าหลับหลับในรถเห็นหูข้างเดียวไหมไอ้บาไอ้ไอ้นี่ไหมไอ้นี่ไหม
เออ เจ้ย
ที่ผู้หญิงขับแล้วหลับอยู่ข้าง
เจ้ยไอ้บ่าวเลย
เห็นหูข้างเดียวนะ
เจ้ยผมจำหูมันได้
เลยที่รวยไหมก็เห็นก็เห็น
อืม
นั่นไข่ด้วยกินนะไข่ให้
ไหน
นี่
นี่
นี่จ่าจะไปร้านไหม
ขนมจีนในใส่ปลาร้าเหรอ
ไม่แน่จ้ะ อืม เฮ้ยอย่างอู้ กูเต้นไปเจอไหมจ่าเต้น
ลอยไม้
จ่าเจอที่ไหนนี่
ร้อยร้อยร้อย
ป้าแกมาขายไหมครับ
กี่บ้านนะ
ห้าบาท
ไปซื้อซื้อที่บ้าน รู้รู้รู้จักบ้านแกไหม
เอารถผู้กองมาเลย
อันนั้นน่ะอันนั้นน่ะหกสิบบาทนะจานนั้น
ทำไมที่อยู่ที่บาทพวกไก่ห้าลูกแก
สองถุงไหนถุงละสามสิบบาท
กูกินอะไรเต้น
ไม่ได้เปล่า
อืม ไก่ข้องเหรอเปี้ย นั่นน่ะไม่ได้กินขนมจีนเอ้ยเต็มร้อย
ถ้าเราไปซื้อเองโลยี่สิบห้าบาทเลย
เล่เล่แต่เล่มันลอยจ้ะ
ไม่ว่าตาจ่าเจอด้วยนี่ รู้ตีแต่งบนแม่แต่ก
อืม
นุ่มบัตรผู้ใดตัวนี้จ้าจ่ายแต่
อืม มั่นใจดินเดือนยังวะ
เรียปันเลยปุ๊บ
อืม พี่ไก่ เจ้าเลย
อืม
พี่เจ้ากัน
ตัวเจ้านี่เดียว
อืมนี่เราเจ้าอ่ะ
มันมัน ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ใช่ไหมจ๊ะ เราพรุ่งนี้จัง
อะไร
ตัง ติดใจนะสี่ร้อยเจ็ดบาท
สี่ร้อยเจ็ดบาท
อ๋อ
ฮะ เจ็ดบาทใช่ไหม สี่ร้อยเจ็ดบาทโอเค
อยู่กับใครนะ
คืนนี้นะ
อยู่กับใครนะ
นะ
อะไรดาว
คืนนี้ คืนนี้เปิดไหม
โอ้ยอิ่มอิ่มอิ่ม
อืม
อยู่กับใครนะ
อืม
อืม
จบคลิปด้วยอ่ะ
ครับ อ่าก็ติดตามมันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบายจุ๊บป๊อก โอเคครับ
แค่นั้นนะ
แค่นั้นเลย กันกัน
เอาฝากฝากคนติดตาม YouTube ด้วย
อย่าลืมติดตาม YouTube
ชื่ออะไร
ภาษาอังกฤษจำไม่ได้เลยนี่จ้ะ
YouTube จ่าชื่ออะไรอ่ะ
ไม่ต้อง
ช่องจ่าชื่ออะไร
ก็มองเลย
อะไรไตๆเลยนะ
ฮะ
อะไรนะ
อะไรไทยๆอ่ะ
เป็นภาษาอังกฤษอะไรนะ
อุดอีกก็อุดอีก
อะไร
จ่าลองบอกดูก่อนเลย
แล้วยังจะอ้วกอีก
อะไร
อะไรนะ
ชื่ออะไร
ผมจำได้ปลากินปลาเที่ยวอย่างเดียวนี้
อะไรกินมาเดียวอะไร
ถ้าบอกแล้วพี่จับน้องดู
อย่าไปเปลี่ยนใหม่ผมจำไม่ได้เลย
เออ เดี๋ยวกูซ่อมเอาขนมจีนคืนมาเอาขนมจีนคืนมา
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่จะให้พี่จับน้องอีกไหม
เดี๋ยวกินให้มันก่อน
กินแล้วยังไม่รู้อีก
พี่ พี่ยังจะจับน้องให้อีกไหม
มันน่าให้กินจะเลยเกินนี่
ต่อยอะไรนะ อะไรนะจ่า
บอกครับ ว่าพี่ยังจะจับน้องให้อีกไหม
จ่านาน้อยใจดีเดี๋ยวผมบอกให้
อืมเกม
ลูกพระเจ้าตาก
โอ้ชื่อเดิมเลยนะ
เออ
อ๋อ
จับทุกจับเลยจับน้อง
ลูกพระเจ้าตากปลากินปลาเที่ยวอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ
อืม
ต้องทุบจับเนี่ย
เจ๊ไหมจ่า
อืมมั่วใช่ไหม
เออ เรียกอะไรเรียกว่า จ่าลองบอกดูดิ
สงสัยต้องเอาหูไปฟังด้วยแล้ว
เดี๋ยวเลย
ลูกพระเจ้าตากไทยอาร์มี่
สงสัยต้องเอาปากทุบ
อ๋อลูกพระเจ้าตากไปอัมอัมวี่ใช่ไหม
ไทยอาร์มี่ไม่ใช่ไทยฮัมมี่ฮะ
เรื่องอัมวี่ผมนั่งอยู่
เออฮัมมี่กับฮัมมี่เหรอ
เอาใจอัมมี่
พอพอจบ
ปลากินปลาเที่ยวโอเค